ก็คือถ้าเป็นปฏิจจสมุปปาโท นะก็จะมี11อาการ นะ ปฏิจจสมุปปาโทจะหมายถึงการที่พูด ทั้งธรรมมันเป็นเหตุแล้วก็ธรรมที่เกิดจากเหตุพูดสองตัว นะ พูดสองตัวธรรมมันเป็นเหตุแล้วก็ธรรมที่เกิดจากเหตุนะเช่น ผัสสะปัจจยาเวทนาผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา พูดคู่กันอย่างนี้หรือ ชาติปัจจยาชรามรณังชาติเป็นเหตุให้เกิดความแก่และความตาย นะ พูดทั้งธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดจากเหตุอย่างนี้เรียกปฏิจจสมุปปาโท ภาษาไทยใช้ปฏิจจสมุปบาท นะ แต่พยายามจะฝึกตัวเองให้เรียกปฏิจจสมุปปาโทเราก็ใช้ปฏิจจสมุปบาทแบบภาษาไทยมา ตลอดเหมือนกันนะ แต่เจอพระสูตรที่พระเจ้าบอกว่าอายังวุจติภิกขเวปฏิจจสมุปปาโท บอกภิกขุทั้งหลายนี้ให้เรียกว่าปฏิจจสมุปปาโทนะ แต่มันก็ดีนะเวลาเป็นปฏิจจสมุปปาโทเราจะรู้ว่าโทเหมือนสองนะก็คือเป็นคู่ คือทำมันเป็นเหตุและทำที่เกิดจากเหตุนะ แต่ถ้าเราหยิบตัวเดียว มาพูด นะหยิบทำมันเป็นเหตุตัวเดียวมาพูดหรือทำที่เกิดจากเหตุตัวเดียวมาพูดเนี่ย พระองค์เรียกว่าปฏิจจสมุปปนาธรรมา นะปฏิจจสมุปปนาธรรมา ปฏิจจะก็คือเหตุ สมุปปนาก็คือเกิดธรรมาก็คือธรรม นะ เหตุเกิดธรรม นะหรือธรรมนั้น เกิดจากเหตุหรือมีเหตุในการเกิด เช่นหยิบคำว่าชาติ นะชาติแปลว่าการเกิด ชาติเป็น ปฏิจจสมุปปนาธรรมา นะชาติเป็นธรรมที่ มีเหตุในการเกิดหรือเกิดจากเหตุ ไม่ได้ใช่อยู่ลอยๆมาการเกิดจะมีมา ลอยๆขึ้นมาเลยไม่ นะ การเกิดมาจากเหตุ ชรามรณะ นะหยิบชรามรณะมา ชรามาตัวเดียวก็ได้หรือมรณะมาตัวเดียวก็ได้หรือคู่กันก็ได้ชรามรณะมา นี้ก็เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา นะหยิบตัวเดียว หยิบภพมาตัวเดียว นะภพคืออะไรภพคือปฏิจจสมุปปนาธรรมา เป็นธรรมที่เกิดจากเหตุหรืออาศัยเหตุในการเกิด ถ้านับปฏิจจสมุปปนาธรรมมาจะมี12อาการ นะ ตั้งแต่อวิชชามาเลย หยิบอวิชชานับ1อวิชชา2สังขารทั้งหลายนะ3วิญญาณ4นามรูป5สลายตนะ6นะผัสสะไล่มา จนถึงชรามรณะก็จะได้12นะ แต่ถ้าพูดเป็นปฏิจจสมุปปาโทจะได้11ดังนั้น11ก็ได้12ก็ได้แต่เพียงแต่พูดหลักการให้ถูกต้องว่า11เพราะอะไร11คือหมวดธรรมเรื่องใด12คือหมวดธรรมเรื่องใด เนี่ย ก็ให้ภิกขุท่านตอบไม่เกิน2บรรทัด นะตีกรอบให้ด้วยเอาสั้นๆไม่ต้องอธิบายเยอะนะ มีพุทธวจนะที่พระองค์ทรงตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง นะ พระองค์จะตรัสนะอย่าง อวิชชาปัจจยาสังขาราปุ๊บพระองค์ก็จะบอกว่านี้เป็นปฏิจจสมุปปาโทสังขาระปัจจยาวิญญาณังอันนี้เป็นปฏิจจสมุปปาโทท่านจะตัดทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่อย่างนี้ ไปเรื่อยๆแล้วก็มีอีกที่พระองค์ หยิบมาตัวเดียว นะ อวิชชาก็บอกเป็นปฏิจจสุปปนาธรรมา นะสังขารทั้งหลายเป็นปฏิจจสุปปนาธรรมาวิญญาณเป็นปฏิจจสุปปนาธรรมา นามรูปเป็นปฏิจจสุปปนาธรรมา สลายตนะเป็นปฏิจจสุปปนาธรรมาเห็นนะ แต่ละชื่อแต่ละชื่อถ้าหยิบมาตัวเดียว นะ ธรรมชาติที่เป็นธรรมอันเป็นเหตุ ต่อไปมันก็เป็นธรรมที่เกิดจากเหตุ นะ ธรรมชาติที่เป็นธรรมที่เกิดจากเหตุ ต่อไปก็ไปสลับหน้าที่เป็นธรรมอันเป็นเหตุ นะ แล้วก็ทำให้เกิดธรรมชาติต่อไป เช่นผัสสะปัจจยาเวทนา ผัสสะคือธรรมอันเป็นเหตุเวทนาเป็นธรรมที่เกิดจากเหตุ เวทนาซึ่งเป็นธรรมที่เกิดจากเหตุต่อมาก็ จะไปเป็นธรรมอันเป็นเหตุ นะเวทนาปัจจยาตัณหา เวทนาเป็นเหตุของตัณหาตัณหาเกิดมาจากเหตุคือเวทนา ดังนั้นข้อธรรมแต่ละตัวทำสองหน้าที่เลย นะเป็นทั้งธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดจากเหตุ